ดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่ใต้ต้นมะกอก <laughs> ลมแรงมาก แรงมากจริงๆมาขอบังต้นมะกอกค่ะ จะ ได้ดูวิวข้างนอกอากาศที่นี่ก็ประมาณ35 36ลมแรงมาก เขากลางเกาะ สวยค่ะสวยมาก อันนี้ซูมเข้ามาแล้วนะคะ ไปหาสามีดีกว่า คนป่วยนั่งอยู่โน่นแต่เขาบอกว่าเขาไม่เจ็บไม่ปวดนะจ๊ะ ป๊าป๊าเลยโอเค บอกไม่เป็นไรแต่ก็ต้องไปหาหมอ มันเป็นก้อนเนื้อนูนๆ โอเคค่ะ บ๊ายบาย